สวัสดีครับผม สวัสดีทักทายนะครับ FC แฟนคลับนะครับพ่อพ่อแม่แม่นะครับ FC แฟนคลับทุกๆท่านนะครับเช้านี้นะครับสายนี้นะครับมวนเช้าหนาลอกพี่น้อง โอ้เสื่อมนะครับเกิดความร้อน นะครับ ก็มาทักทายสวัสดีนะครับสำหรับวันนี้ นะครับ เมื่อคืนนะครับก็ผ่านพ้นไป นะครับสำหรับงานที่ นะครับอุดรธานีนะครับอำเภอเมืองนะครับอยู่ใจกลางเมืองนะครับ ตลาดเจริญศรี นะครับ พี่น้องกลับไปให้กำลังใจนะครับล้นหลามนะครับ มาจาก พ่อพ่อแม่แม่ นะครับ มาจากฝั่งซ้ายก็มีหลายนะครับสำหรับเมื่อคืน นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ สำหรับน้องฮักแพงนะครับเมื่อคืนกับ คะแนนน้ำใจนะครับ จากพ่อพ่อแม่แม่นะครับ ก็ 15,500 นะครับ ขอบคุณ นะครับ ลูกสาวนะครับ ที่รักและเอ็นดูพร้อมสนับสนุน พร้อมจะอยู่เคียงข้าง พร้อมปกป้องนะครับ จากสิ่งต่างๆนะครับ ที่เขามาในแต่ละมื้อ บ่เว้นนะครับ เป็นกำลังใจนะครับ สนับสนุนนะครับ คอย นะครับ ป้องกัน นะครับ คอยให้กำลังใจ คอยเป็นแรงใจนะครับ <coughs> นะครับสำหรับเมื่อคืนกับ บรรยากาศนะครับฝนบ่มีฝนนะครับ พี่น้องก็อยู่กันจนตี 5นะครับตี 4กว่าๆตี 5นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับก็ได้เดินทางนะครับ จากอุดรธานีนะครับ มาแสดงอยู่ นะครับอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะครับ ตำบลสว่างอำเภอสว่างนะครับ วัด นะครับอยู่วัดป่านะครับ หนองชาตินะครับ หนองไผ่พี่น้องนะครับก็อย่าลืม นะครับสำหรับผมพ่อแม่ FC นะครับก็ไปให้กำลังใจ นะครับ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ อยู่วัดป่าหนองชาติหนองไผ่นะครับตำบลสว่างแดนดินนะครับอำเภอเมือง อำเภอสว่าง นะครับจังหวัดสกลนะครับ พี่น้อง <coughs> แต่ราคาบัตรบ่รู้นะครับว่า เท่าไหร่นะครับ พี่น้อง นะครับสำหรับตอนนี้นะครับน้องฮักแพงนะครับ ก็ได้ไปพักผ่อนอยู่อำเภอหนองหาน นะครับ บ้านพ่อปุ้ยนะครับ ก็เห็นเพิ่นลงคลิปกันนะครับ ก็ได้มีการ นะครับเมื่อเช้าก็ได้ใส่บาตรนะครับทำบุญ นะครับ อยู่ที่บ้านพ่อปุ้ยนะครับกะ เพิ่นก็ได้ลงคลิปนะครับ แล้วก็สิพากันพักผ่อนนะครับ พักผ่อนนะครับ ก่อนจะเดินทางมาสว่าง ก็บ่ไกลครับพี่น้อง <coughs> ก็ถือว่าไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ จากหนองหานมาสว่าง นะครับ นะครับก็อย่าลืมนะครับมื้อแลงก็ คือเก่าพี่น้องไลฟ์สดนะครับจากช่อง แม่ติ๋มนะครับก็ให้คะแนนลูกสาว คือเก่านะครับสนับสนุนนะครับเหมือนเดิม นะครับเป็นกำลังใจและก็เป็นแรงใจนะครับ ให้ลูกสาวสนับสนุนนะครับ ให้กำลังใจให้ผ่านพ้นนะครับทุกเรื่องราวนะครับที่ไม่ดี นะครับที่เข้ามาในแต่ละมื้อนะครับ ในแต่ละวันนะครับ ให้น้อง นะครับเข้มแข็งตั้งใจ นะครับ ทั้งแม่แมมนะครับแล้วก็น้องแพงนะครับจงนะครับผ่านอุปสรรคนะครับต่างๆ นะครับไปได้ด้วยดีนะครับแล้วน้อง จะ แข็งแรง เข้มแข็งแข็งแกร่ง นะครับน้องจะประสบความสำเร็จนะครับ ขอให้ผ่านพ้นไปนะครับ เพราะว่ามีนะครับ FC แฟนคลับพ่อแม่แม่นะครับ เยอะแยะนะครับที่ให้กำลังใจและพร้อมสนับสนุนพร้อมที่จะอยู่เคียงข้าง นะครับ น้องไปตลอดนะครับ ใครนะครับคิดไม่ดีนะครับ คิดบ่ดีทำบ่ดีนะครับ ขอให้นะครับขอให้สิ่งที่ท่านทำนั้น นะครับย้อนกลับไปหานะครับพวกท่านนะครับ สำหรับคนที่คิดไม่ดีทำไม่ดีนะครับขอให้สิ่งไม่ดีเหล่านั้นนะครับย้อนกลับไป นะครับ ย้อนกลับไปนะครับย้อนกลับไปหา พวกท่านคืนนะครับ และนะครับ นำมาแต่สิ่งดีๆนะครับ ให้น้อง นะครับ ให้น้องพบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับให้น้องมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับมีพ่อแม่ดีๆนะครับเข้ามาสนับสนุนเข้ามาให้กำลังใจเยอะๆนะครับ <coughs> นะครับ สิ่งนี้นะครับ การคิดไม่ดีทำไม่ดีนะครับ ใครทำอะไรไว้นะครับก็ขอให้รับ ผลกรรมนั้นตามไปนะครับ ผมนะครับเมื่อเช้านะครับไปได้เข้าไปเบิ่ง ช่อง นะชูนะครับที่เพิ่นได้เว้า ได้วิเคราะห์นะครับในหลายอย่างนะครับ หวังว่านะครับทุกๆท่านนะครับพ่อแม่ FC นะครับล้วนแล้วนะครับเป็นคนที่มีวุฒิภาวะนะครับ เป็นผู้รักผู้ใหญ่นะครับทุกๆท่านนะครับ คงสินะครับพิจารณา นะครับ พิจารณาแล้วก็ ไตร่ตรองนะครับว่าอันใดจริงบ่จริงอันใดแม่นบ่แม่นนะครับ แล้วนะครับหลายๆเรื่องหลายๆเรื่องราวนะครับ ที่ผ่านมานะครับ เฮาก็รอเบิ่งนะครับรอดูนะครับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันจะเป็นแนวใดนะครับพี่น้อง นะครับ แต่คือมันชูเพิ่นบอกนะครับ ผมไม่ได้มอง นะครับ ข้อมูลแค่ฝ่ายเดียวนะครับนี่แหละ นะครับเพิ่นก็ได้ประกอบ นะครับนำ ทุกสิ่งทุกอย่างมาวิเคราะห์นะครับมาหาข้อมูลนะครับสำหรับช่องนาชูนะครับ เฮาก็ นะครับวิเคราะห์ไปพร้อมนะครับแล้วก็ดูไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องให้กำลังใจ นะครับน้องฮักแพง นะครับ คอยเบิ่งคอยแย่งนะครับคอยส่งกำลังใจนะครับ ให้น้องนะครับ คนที่รักจริงนะครับอยากเห็นน้องประสบผลสำเร็จความสำเร็จ นะครับความฝัน นะครับอยากเห็นน้อง นะครับ มีทุกๆอย่างนะครับ ก็ขอให้สู้ๆนะครับ ทุกค่ำคืนนะครับที่เราเห็น นะครับ การไลฟ์สดนะครับพ่อแม่แม่50คะแนน100คะแนนแล้วแต่ นะครับ บางท่านก็มากกว่านั้นก็ขอบคุณนะครับขอบคุณจริงๆนะครับ ทุกท่านนะครับที่ให้มานะครับ ให้มาด้วยความจริงใจนะครับไม่มีผลประโยชน์นะครับแอบแฝงนะครับ หลายๆนะครับ account นะครับก็เริ่ม นะครับ เปิดเผยตัวตนออกมานะครับ เริ่มเปิดเผยตัวตนออกมานะครับเรื่องราวนะครับ ต่างๆนะครับ ถามว่าหนักบ่หนักนะครับพี่น้องหนักที่น้องเจอมานะครับซึ่งเด็กคนหนึ่งนะครับ อายุเพียง16ปี นะครับ เจอเรื่องเล่า นะครับ ถือว่าหนักนะครับระยะเวลานะครับ4 เดือน4 เดือนกว่าๆนะครับ ก็ถือว่าหนักนะครับ จิตใจอันเข้มแข็งนะครับ รู้นะครับลึกๆครับน้องก็ คิดอยู่แล้วล่ะนะครับแต่บางครั้งน้องก็ไม่แสดงออกมาให้เราเห็นนะครับ แต่ในใจ ใครจะไปรู้ล่ะ แม่นบ่พี่น้อง นะครับหรือเพิ่นอาจสิคุยกันกับแม่เพิ่นสองคนเฮากับบ่ฮู้นะครับ แต่ขอเป็นกำลังใจนะครับให้แม่แมม แล้วก็น้องฮักแพงแล้วก็ทีมงาน นะครับ ที่อยู่รอบข้างนะครับที่คอย สนับสนุนคอยบอก นะครับน้องฮักแพงเป็นกำลังใจให้นะครับ นะครับขอให้สู้และขอให้อยู่ด้วยกันนะครับฝ่าฟันอุปสรรคทุกอย่างนะครับ ผมหวังว่านะครับ คงอีกไม่นานนะครับ มันจะมีอะไรดีๆเข้ามาอีกเยอะนะครับ ขอให้ปังๆนะครับ ขอให้ประสบผลสำเร็จนะครับ ในความฝันในทุกๆอย่างนะครับ เรานะครับพร้อมนะครับที่สนับสนุน พร้อมที่จะปกป้องนะครับ กับสิ่งเหล่านั้นนะครับที่ไม่ดีนะครับ เราสิพยายามนะครับ ไล่มันออกไปนะครับสำหรับสิ่งบ่ดีนะครับ ที่เข้ามาในแต่ละมื้อนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะครับ ที่ให้การสนับสนุนน้องฮักแพงด้วยดีตลอดมานะครับ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะครับ ทุกๆท่านนะครับสำหรับคืนนี้นะครับ ก็ไปเจอกันได้นะครับที่นะครับตำบลสว่างแดนดินนะครับอำเภอสว่าง จังหวัดสกลนครนะครับ วัดป่าหนองชาตินะครับหนองไผ่พี่น้องนะครับ ก็ไปให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับ หวังว่านะครับคงไม่มีฝนนะครับ มารบกวนนะครับ เพราะวันนี้ท้องฟ้าเปิดมากนะครับ อยู่นครพนมกับเปิดนะครับ พี่น้องก็บ่ไกลกันนะครับ นครพนมกับสว่างกับนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปในนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กันตลอดนะครับกับช่องวิถีบ้านเฮา Official นะครับ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับ ที่ให้กำลังใจและกดติดตามนะครับ คอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับ กับช่องวิถีบ้านเฮา Official นะครับ ถึงยอดวิวสิบ่หลายนะครับ คอมเมนต์นะครับ ผู้ติดตามนะครับกับมามือละคนบางมือกับบ่มีกับบ่เป็นหยังครับพี่น้องก็สิเฮ็ดแบบนี้นะครับ ตลอดไปก็สิเฮ็ดแบบนี้นะครับ คลิปให้พี่น้องได้เข้ามาฟังนะครับสำหรับคนที่ชอบคนที่อยากให้การสนับสนุนช่องนะครับ ก็ขอบคุณนะครับกสิเฮ็ดนะครับนำข่าวข่าวเรื่องเล่าให้กำลังใจนะครับ มาเว้านะครับ ถึงจะยอดวิวไม่เยอะผู้ติดตามไม่มากนะครับก็บ่เป็นอย่างพี่น้องนะครับ ขอบคุณมากๆสำหรับคนที่เข้ามาติดตามแล้วก็ให้กำลังใจช่องวิถีบ้านเฮา Official เข้ามากดไลค์กดแชร์เข้ามากดติดตามนะครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้องเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ